ให้เล่นยากยากยากด้วยให้เล่นยากยากให้เล่นยากยากด้วยมา
สวัสดีครับ เพื่อนผมชวนเล่นสร้างห้องนั่นแหละ
มา เดี๋ยวเล่นให้ยากๆเลยเพื่อนเลยเดี๋ยวได้ดูกันไอเนี้ยโคตรยากถ้าใครเล่นละถ้าใครเล่นแบบเล่นแบบแบบนัดหัวทุกนัดคือโปรนะครับ สามสองหนึ่งเริ่มครับ ฟังนะครับ
สองหนึ่งโอเคละ
บอกเลยเล่นโคตรยากอยู่
สองหนึ่งเลยเหรอ อ่ะ
ครับผม
ฮะ
มาดิ
เดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบสอยู่กับปูนเลยไป เราอยู่คนเดียว
โอเค
มาเดี๋ยวได้ดูกันนะ
ความมั่นใจในตัวเองศูนย์ครับ
นะครับเดี๋ยวคุณดู
กรุณาใช้คำที่สุภาพในการเล่น <laughs>
คุณซื้อ Desert เหมือนเดิมนะครับ step เดิมนะครับ
ครับ Desert ครับ ไอบอไม่จำกัดแมนบอ
Yes sir แล้วคุณดูดีๆครับการเล่นมันเป็นยังไงครับคุณลองวิ่งดูครับแล้วคุณลองกระโดดดูครับ
โอ้ย
ออกออกกันกระจุยออก ออกออกกันกระจุยได้พูดเลย
โอ้ โห อะไรเนี่ย
โอ้ยยิงยิงโอ้
โอ้
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บขอปัญญาก่อนขอปัญญาก่อน
Attack on Titan
เป็นไงล่ะเดี๋ยวได้รู้โอ้โหใจเย็นดิเอาเราเลือด
First blood.
เอา
ไม่นะเพื่อน
อัดตัวอัดตัวอัดตัว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่อ่ะงัดหัวไม่เป็นอ่ะ
เลยยอม ยอมจริงๆอ่ะ วูดเพกอ่ะ
เป็นไงได้รู้กัน โอเคครับสวัสดีครับ
เดอะเกร
คุณก็
สวัสดีค่ะ
คุณลองวิ่งทีเดียวกระโดดขึ้นบ้านไปดิ อ่ะดูนะเดี๋ยวเราวิ่งทีเดียวกระโดดขึ้นบ้านนั่นไงขึ้นบ้านได้ทีเดียวเลยน่ะ
แคมป์หลังคา player
น่ะขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านแป๊บ
ห้องอะไรวะเนี่ย
อันนี้คุณคือคุณจะตกจากตึกคุณก็ไม่เสียเลือดนะครับเพราะว่าผมตั้งไว้แล้วครับ
จีเนียสกาย
โอ้ โหผมงัดหัว้นะ
โอ ความใต้ดินนี่มัน
ตัวโดนอัดตัว
เฮ้ย
ขอพันยาครับขอพันยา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 
ครับรับทราบรับทราบไอ้
โดนอัดตัวครับมาครับดูครับ อัดตัวนัดเดียวหกสิบเจ็ดเลยโคตรเจ็บ เป็นไงการเล่นที่โคตรสนุกอะ
โคตรเกลียดโอ้
โอ้โห
บอกแล้วผมเคยเล่นไงผมก็เลยถนัดผมก็เลยเอาไปท้าคุณ
แต่ก็ผมไม่เคยเล่น โอ้ my god การกระโดดนี่มัน
First blood.
แล้ว ยู เอ็ม พี มาด้วยสวยมาดิ
สวยแล้วมันเอาปืนกลมาแล้ว Woodpecker สำหรับผมคือปืนกลโอ้ กระโดด <laughs> เฮ้ยใจเย็นพี่ พี่หนูขอปั๊มยาหน่อย
รถหัวนะ เมื่อกี้รถหัว
เอาปั๊มไม่เสร็จ
โคตรดีนะถ้า
โอ้โห
จริงๆถ้ามันกระโดดแบบ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์เราว่าสามารถกระโดดขึ้นฟ้าได้อันนี้สูงสุดแค่สี่ร้อย ก็เลยกระโดดได้แค่นี้
เฮ้ยอย่ากระโดดออกนอกวง เฮ้ย โอ้ อะไรวะน้า
มาที่เรามีเรื่องสองร้อยสิบอ่ะ
โอ้ยเปลี่ยนปืนไม่โดนโอ้เจ็บ
สนุกอะ
<laughs> ขอปั๊มยา
สนุกจัดอะเกมเนี้ยอร่อยไหม
หัวแคนสร้างห้องอะไรวะเนี่ย
กินอะไร มา
เฮ้ยวงวงวงอุ้ย เฮ้ย
มาดูไหม อุ้ยมาตอนไหน
เล่นเล่นแบบ ปกติ อู้ยาก
อุ้ย
โอ้ หัวชอบเอาหัวนี้
ตึงจัดตึงจัด
เฮ้ยกว่าจะยิงได้โอ้ เหนื่อยที่สุดในชีวิต
Desert อย่าเล่นเลยเราว่า เล่นปืนที่เราสามารถขึ้นไดมาได้ดีกว่า
จะเล่น Desert อ่ะ
อะไรเป็นไรไหม ห้ามเล่นระเบิดนะบอกเลยถ้าเล่นระเบิดนี่
เกือบซื้อแล้วเนี่ยระเบิดอ่ะ
เฮ้ยถ้าเล่นระเบิดแบบเอออยากลองนะอยากลองเกมนึงนะแต่แต่แบบ
อย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะเกมนี้อย่าเพิ่งเกมนี้อย่าเพิ่ง โอ้โหโคตรเร็ว
อุ้ย high speed
กระโดดสูง
insane movement in Free Fire <laughs> ไป search ได้เลย
เอ็มไปอะเอ็มไปอะมาดิเอ็มไปอะเอ็มไปอะ
<laughs> เคยเห็นไอ้วอลคอนโดไหมเคยเห็นเคยเห็นไอ้วอลคอนโดไหม
มาดิโดนเจ็บนะหน้ากูเจ็บนะหน้าปัญญาปัญญาตรงนี้ก่อน
ไอ้ไอ้วอลคอนโดคอนโด กูได้ที่แคปแล้ว ขอปั๊มยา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 
โอ้ ยพูดของปัญญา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 โอ้เล่นเหลือเจ็ด
คอนโด
สนุกไหมล่ะสนุกไหมหัวแทงหน้าห้อง
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ยใจเย็นพี่ชาย
หัวแตก
หมวกหักเลย
ว้าว
อุ้ยกลางอากาศ
First blood.
เฮ้ยโดนหัว เบสโอ้สะซ้ำจะตายแล้ว ไม่ได้คิว
เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้
มาดีเซิร์ตกับซองควงแล้วกันมา
เอาไอ้วอไหมจ๊ะ บริจาคให้หนึ่งลูกจ้ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ เรื่องการส่งสีหน่อย ต้องส่งศักดิ์ศรีครับบอกเลยเกมนี้แต่โอ้ยหัวมันติดเพดานเลย
<laughs>
ไม่เป็นไรจ้ะ มีไอ้วอลอยู่แล้วจ้ะ
เราเคยเล่นแต่กระโดดสูงสองร้อยไงอันนี้กระโดดสูงสี่ร้อยเรา
ไอ้วอคอนโด ลองเนี่ยเออลองกระโดดแล้วก็ตั้งไอ้วอลดิ
สูงมากอะแบบ สนุกอะ
สนุก
เคยเล่นอะไรขนาดนี้อะ
สนุกปะเนี่ย
เอาแล้ว เล่นเล่น Free Fire อยู่ดีเอาตกใจ
ปืนลูกซองแทบไม่ได้ใช้อะ
ไอ้เราก็คิดว่าเล่น Fall Guys อยู่ อืมได้ที่แคมป์แล้ว
เฮ้ยเพื่อนเมื่อคืนเมื่อคืนเราใจทั้งคู่เลยใช่ไหมเพื่อนเมื่อคืนรู้ยังรู้ยังผลยังไง
<laughs> ได้ที่แคมป์แล้ว
ดูแล้ว
หมายถึงหมายถึงเบนซ์อะเบนซ์เชียร์ลิเวอร์พูลไหมเหรอ
อ่าอ่า
เมื่อคืนจะร้องไห้ผลออกมาเป็นแมนซิตี้เป็นแชมป์
<laughs>
อืม
อุ้ย
อืม
จับพันยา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 
ค่ะรับทราบค่ะ
พัน ยา พันพันยา
โคตรสูง
นะไปมาพร้อม ไปพร้อมจะตายเพื่อชาติมา
ไม่มีใครหรอก
โอ้ยกระโดด
เราจะตายเพื่อ
เอ้ยนอกวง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  กระโดดออกนอกวงขอปั๊มยาหน่อยจ้ะอู้ขอปั๊มยาหน่อย
โอ้โห เรื่องแบบสี่
ขอปั๊มยา
ทูน
ขอปั๊มยาด้วย
หน่อยขอปั๊มยาหน่อย
ทูนยิงปืนอะไรของทูนอ่ะทูนยิงปืนอะไรอย่างแรงเลยอย่างเจ็บอ่ะดูดิเลือดเหลือสิบสาม
สองควง
มียาใครมียาบ้าง
ยาหนูหมดแล้วหนูหนูใช้ไปหมดแล้วจ้ะ
แล้วเราโดนดีเซิร์ตนะเดียวตายเลยนะ
อ่าเอาแล้ว
โอ้โหกระบอกหมอก
อุ้ย บึ้ม บึ้ม ออกนอกวงไหม อ้าวมาโผล่นี่เฉย
อืม
<laughs> อะไรวะน้า
โอ้นัดเดียวบอกแล้วนะ
ลาก่อนลาก่อน
เฮ้ยนี่เราแพ้รัวๆเลยเนี่ยโดนลุมเนี่ย
แต่ส่วนใหญ่จะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ลุม
เหรอ
ใช่
มั้ง
ใช่ ส่วนใหญ่มันจะไม่ลุมเว้ย เพราะว่ามันมันมันจะแบบกระโดดเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปเรื่อยๆเพราะกระโดดออกนอกวงตายกัน
อ๋ออ๋อตอนแหลกเอง
<laughs> บึ๋ม
ครับผม
โอ้โหปลามันเก่ง
แล้วเหรออ่ะแล้วเหรอ
ปลาแบบ
แล้วเหรอ
อินเซนไอวอ
ไม่ค่อยอยากนะ
เอาเฮ้ยกลางคนไม่กลางอากาศเฉย
ไปกล้าสู้กับเราเปล่าเดิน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 เฮ้ยเดี๋ยวเราจะลองกระโดดลองดูลองดูเฮ้ยได้ได้ได้เฮ้ยเรากระโดดขึ้นขึ้นไปบนหลังคาโรงงานแล้วเพื่อน
อยู่ไหนอ่ะ ฮะ <laughs> ตูด ขึ้นไปทำไม
เฮ้ยมาสู้กันในหลังคาโรงงานเปล่าสู้กันบนหลังคาโรงงานเปล่า
ขึ้นดิรออะไรอ่ะ ขึ้นไปไฟมันดิ
หลังคาโรงงานกระโดดง่ายมาก
รอก่อนแป๊บหนึ่ง รอก่อนแป๊บหนึ่งอย่าตุยหนูตอนกระโดดก็แล้วกันนะหนูโกรธจริงด้วย
สองอ่ะ
<laughs>
เป็นอะไร
อืมเฮ้ยล่วงล่วง ล่วง
สุดยอดเลย
<laughs>
สุดยอดจริง
อะไรวะเนี่ย
ๆไม่
โอเค แล้วก็กระโดดขึ้นไป ย่า
โอ้ยตกตกตก
ย่า รู้จักไอวอเปล่า ขึ้นมาได้แล้วอ่ะ
รอแป๊บรอแป๊บกำลังขึ้นไป กำลังขึ้นไปครับกำลังขึ้นไป
ตกอีกแล้วอ่ะโอ้ยบ้าจริงตกอีกแล้ว
ตกตกไม่เสียเลือดนะตกไม่เสียเลือดนะตกไม่เสียเลือดนะเพราะว่าเราตั้งมาแล้ว
เด็กชายพูน เด็กชายพูนคุณต้องเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ว้าว
อ้ายตัว ล่วง โอ้
โอ้เจ็บ ตกลาย
โอ้ยมันจะปืนอะไรโคตรเจ็บ
ยู เอ็ม พี ดึงหัวจ้ะ
รอดึงหัวไม่มีไม่มีตัวผสมเลยปะ เออจริงว่ะกอเกือบแตกกอจะแตกแล้ว
ไม่มีไม่มี โอ้
เฮ้ยหมวกจะแตกไหมก่อน
ย กระโดดไม่ได้เลยอุ้ย
อุ้ยออกมาออกมาอุ้ยใครยิงหัว
ผมผมผม ยู เอ็ม พี จ้ะสองเม็ดจ้ะ
อุ้ยขอปัญญาก่อนขอปัญญาก่อนเอ้า
First blood.
คุณโทษที
เด็กชายพูน
นี่ห้าศูนย์นะนะเพื่อน
ยอ
ห้าศูนย์แล้วอะ
<laughs>
โอ้ยถือกด
นี่ตังหมื่นแปดแล้วเนี่ยไม่รู้จะเอาไปซื้ออะไรเลยเนี่ย
เหมือนกันแบบ เงิน
นี่หมื่น
เฮ้ย
เยอะเกินไปอะครับ
แปด
เรามีเรื่องเรื่องดีดีจะมาบอกนาย
อะไร
ไอโทมันยอมบอกรหัสเออไอดีกามแล้ว ไอเดียน้อยโอเซตอะที่มัน ทำอะจำได้ไหม
โอ้โห มันกระโดดข้ามคอนเทนเนอร์ว้าว ด็อกไฟ
สนุก
เหมือนเล่นสวนน้ำ
สนุกสนุกสนุก
เฮ้ย
โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บพันยาพันยาพันยา
โอ้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรวะ
อุ๋ยทำไมเราสายปัญญา
ย ผมวิ่งไม่ได้เลยว่ะ
หมวกเกือบพังแล้วเมื่อกี้
เบนอยู่ไหนอะ
อยู่กับพูน
โอ๊ยตกลงน้ำตกลงน้ำ
อยู่
อ้าวลงน้ำเอาแล้วลงน้ำพูน เกมยิงเป็ดมาแล้วว้าว
นี่แหละนี่แหละ
โอ้ เดี๋ยวนะ
ว้าวห้าสิบเจ็ด
มาเล่นเกมยิงคนทำไมได้เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนผมจำได้ว่าผมมาเล่นเกมยิงคนทำไมตอนนี้กำเกมยิงนกกันแล้วครับ เฮ้ยมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว ปืนเลยวะน่ะ
คือไม่รู้ว่า จะตกว่าก่อน
เว้ยจุกเก่งจังวะ หายไปไหนแล้วอ่ะ ว้าว ซองควงเต็มกระบาลเลยพวนจัดเอง
ต้องตุ๋ยตูดมาดิครับ
ไม่ได้
โอ้ยหกสิบแล้วนะ
สุดยอดอะ
แล้ว
อะไรวะ
ซื้อซื้อเกาะสามมาให้ได้ไหมซื้อเกาะสามให้หน่อยได้ไหม
ซื้อค่ะ ซื้อให้แล้ว
ขอบคุณผมไปเก็บผมไม่อธิษฐานนะครับอย่ายิงนะ
ครับซื้อให้แล้วครับ ตังเหลือสองพันแปด
ถ้าคุณยิง คุณต้อง คุณต้องตกแรงสี่สี่เหลือบอลหนึ่งนะครับ แล้วคุณปาระเบิดควันผมจะเห็นไหมครับเนี่ย
เราไม่ได้ปลาเราปลาเองแหละ
โอเคได้ก่อน
ไม่รู้ทำไมถึงจะปลาเล่น
ครับ มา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 ใครเล่นเมฆแถวนี้เนี่ย พร้อมยัง ฮะ
โอ้ใกล้จังวะ
ว่าตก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 ไม่นะไม่อย่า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 ตก
จากตำนานพญานาคเปล่า อืม เป็นคนอยู่ดีๆกลายเป็นจิงโจ้ซะแล้วตอนนี้ โอ้โห โอ้โหมันวิ่งเร็วจังเลย
จะมาจิงโจ้ผสมนกกระจอกเทศมั้ง
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่พี่ผมจะตายพี่
อืม
ขอปัญญาก่อนขอปัญญาก่อน
โอเคโอเค ยิงคน
ไม่เห็นผม
เราจิงโจ้
หน่อย
ผมผม
ผสมนกกระจอกเทศมั้ง
ผมพี่พร้อมแล้ว มาพร้อมแล้วมา
อืม อืม
First blood.
เจ็บตาแพ้หมดเลย
เรียบร้อย สิบห้านาทีไม่ต้องตัดเว้ย
ยอด
ทำไม damage เองน้อยจังวะ damage เราสองพันสอง พอก่อนพอก่อนพอก่อนมาไปพักก่อนไปพักพักพักเล่นอะไรดี
ยิงแต่หัวครับผม
อยากไปเล่นยิงบอท
โอ้โห นั่นแหละ ตามนั้นครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่ต้องตัดอะไรเลยฮาทั้งเกม
แต่มันไม่มีบอทให้ยิงแล้วอะ
ตอนนี้ จัดอันดับ